ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับมีการแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญนะครับพร้อมของกลางเป็นยาบ้าสามล้านกว่าเม็ดแล้วก็มียาไอซ์รวมไปถึงรถยนต์ด้วยนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าพนักงานตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งจากสายลับครับนายธันราดรหรือปอมใหญ่น้อยพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านอินฟินิตี้ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีมีพฤติการนะครับในการจำหน่ายยาบ้าก็มีการจับกุมแล้วก็ขยายผลจับกุมนายณัฐการเอ็มสมุทรนะครับหรือว่าบาส นายพรเทพหรือบอม ถาดทองนะครับแล้วก็มีการขยายผลนะครับไปตรวจยึดยาบ้าที่เก็บซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะตู้ทึบ ซึ่งจอดอยู่ภายในบ้านของนายเอกราชหรือว่าต้องหอมนาน แล้วก็พบยาบ้าบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ยจำนวนสิบเจ็ดกระสอบหรือสามล้านสี่แสนเม็ดนะครับ เจ้าหน้าที่เองก็มีการตรวจยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็ดำเนินคดีแล้วก็ยึดของกลางยาบ้าทั้งหมดนะครับสามล้านห้าแสนเม็ด รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลทะเบียน อีกจำนวนสองคันนะครับเพื่อที่จะไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป